สวัสดีครับผม Coach J จาก JBizThai โค้ชเพื่อความสำเร็จเริ่มต้นที่ตัวคุณ ครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ต่อเนื่องจากวิดีโอก่อนๆนะครับก็คือ การขายในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยเราควรจะมีการปรับเปลี่ยนการขายของเรายังไงดีนะครับเราควรจะคิดยังไงเราควรจะทำยังไงบ้างนะครับในช่วง การขายที่มันยากลำบากขึ้นในช่วงวิกฤตโควิดนี่นะครับ การขายในช่วงที่เกิดวิกฤตเนี่ยก็จะแตกต่างจากการขายในช่วงปกติของเราแน่นอนนะครับเพราะว่าเวลามันเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยผลกระทบจากวิกฤตโควิดทำให้ความต้องการสินค้าและบริการเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนกำลังซื้อที่ลดลงเราควรจะทำยังไงดีนะครับ เรื่องแรกที่เราควรจะมาดูเนี่ยก็คือว่าสินค้าและบริการของเราเนี่ย มีความจำเป็นกับลูกค้าในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด มากน้อยแค่ไหนนะครับเกี่ยวเนื่องขนาดไหนนะครับเราจะต้องมาดูว่าสินค้าหรือว่าบริการที่เราขายอยู่ตอนนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะได้รับผลกระทบจากโควิดยังไงบ้างนะครับอันนี้คือรู้ในส่วนของตัวเราเองก่อนอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าคุณขายรถยนต์ใหม่นะครับเป็นเซลล์ขายรถยนต์ใหม่นะครับหรือคุณเป็นตัวแทนขายรถยนต์ใหม่นะครับ คุณก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าความต้องการของรถยนต์ใหม่เนี่ยก็ลดลงอยู่แล้วนะครับคนอาจจะหันมาสนใจรถยนต์มือสองมากขึ้นหรือแม้กระทั่ง อะไหล่ของรถยนต์นะครับก็มีความต้องการยิ่งอะไหล่มือสองเนี่ยมีความต้องการเยอะขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปในวิดีโอก่อนที่ผมได้ขายรถไปแล้วก็ยังได้แนะนำ คนขายให้กับคนซื้อคนอื่นด้วยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาดูจากเดิมที่เราเป็นคนขายรถอยู่เราอาจจะต้องมามองนะครับว่าเราจะทำธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับรถยนต์มือสองก็ตามหรือแม้กระทั่ง อะไหล่รถยนต์อะไหล่มือสองก็ตามนะครับซึ่งมีความต้องการมากขึ้นอย่างแน่นอนในช่วงนี้นะเพราะคนอยากจะประหยัด อยากจะลดค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง รถยนต์เรื่องอะไหล่รถยนต์ซึ่งนอกจากความต้องการจะลดลงแล้วการใช้งานรถยนต์ก็น้อยลงไปนะครับตอนนี้คุณรู้ไหมอู่เนี่ยหลายๆที่ต้องปิดลงไปอู่ว่างมากเลยนะครับ ทำให้การที่ คุณจะซื้อจะขายของเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยอาจจะลำบากมากขึ้น คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหาวิธีนะครับเกี่ยวกับการที่ดูแลรักษารถยนต์ตัวเองมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณขายเกี่ยวกับรถยนต์หรือทำเกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์คุณอาจจะต้องเพิ่มช่องทางนะครับ อาจจะมาลง YouTube เป็นต้นนะครับเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะ สอนการบำรุงรักษารถยนต์แล้วก็อาจจะทำให้คุณเป็นที่รู้จักแล้วก็คุณสามารถจะขายสินค้าที่เกี่ยวข้องนะครับขายสินค้าที่เกี่ยวกับการบำรุงรักษารถยนต์นะครับก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้นะครับอันนี้สำหรับรถยนต์ครับแต่ว่าสำหรับสินค้าอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับสิ่งเหล่านี้ก็คือการที่คุณต้องมองให้ทะลุถึงความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนไปเนื่องจากวิกฤตนะครับ ที่ผมทำวิดีโอนี้ขึ้นมาด้วยส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีเพื่อนนะครับเมื่อวานเนี่ยมาถามว่าเขาสนใจที่จะทำตลาดสินค้าอยู่ตัวหนึ่งเนื่องจากว่าปกติธุรกิจของเขาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทำให้ต้องปิดลงไปชั่วคราวนะครับ คราวนี้เขาก็เลยจะอยากจะหาอะไรมาเสริม หาอะไรมาขายมาทำตลาดเหมือนกันก็เขาได้ เห็นสินค้าอยู่ตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจที่น่ามาทำตลาดเนี่ยก็เลยเข้ามาปรึกษาผมนะครับ สิ่งที่ผมให้คำแนะนำไปก็คือว่าสินค้าและบริการนั้นอ่ะมันจำเป็นคือมันมีความต้องการของลูกค้าในปัจจุบันเยอะแค่ไหน เอาเรื่องนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าของบางอย่างคุณเห็นแล้วว่าสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยมีความต้องการในช่วงนี้อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น แมสปิดหน้าปิดปากหรือว่าเจลแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าไม่มีความต้องการปุ๊บเนี่ย มันก็สามารถที่จะขายได้ไม่ยากนะครับ เช่นเดียวกันนะครับผมก็เลยแนะนำไปบอกว่าให้ไปดูถึงความต้องการของสินค้าตัวที่เขาสนใจเนี่ยในช่วงนี้ว่า มีความเป็นไปได้ขนาดไหนนะครับ หลังจากที่ดูว่ามีความต้องการเยอะขนาดไหนแล้ว ถ้าเห็นว่าตลาดเนี่ยยังมีช่องทางอยู่ คราวนี้ก็มาดูถึงเรื่องจุดแข็งของสินค้าแล้วก็สิ่งบริการที่เขาจะให้ได้กับทางลูกค้าผู้มุ่งหวังของเขานะครับ ก็มาดูว่าสินค้านั้นเนี่ยมันสามารถที่จะไปช่วยเหลือไปตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างไรบ้าง มีจุดแข็งยังไงบ้างเทียบกับของเจ้าอื่นนะครับ แล้วก็มีคู่แข่งเยอะหรือยังนะครับ ถ้าเกิดว่ายังมีผู้เล่นไม่มากนะครับ ยังมีคู่แข่งไม่มากเนี่ยก็อาจจะ ทำตลาดได้ง่ายหน่อยนะครับ ขายได้ง่ายหน่อย แต่ถ้าเกิดว่ามีผู้เล่นในตลาดอยู่ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับ มีคู่แข่งค่อนข้างเยอะ เราก็ต้องมาดูว่าสินค้าของเราเนี่ยมีจุดแข็งยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำเพื่อนไปนะครับ ก็คือให้เขาลองไปดูก่อนครับว่าสินค้าและบริการของเขาเนี่ยตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มไหนนะครับ ให้คุณค่ากับลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังเขาในกลุ่มไหนนะครับ หลังจากนั้นดูว่าคู่แข่งนะครับ ผู้เล่นในตลาดเนี่ยมีมากมีน้อยเยอะแค่ไหนก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าคู่แข่งยังมีไม่มากเนี่ยอาจจะไม่ยากเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าคู่แข่งมีอยู่มากมีผู้เล่นอยู่มากในตลาดแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูว่าจุดแข็งของสินค้าและบริการของเราเนี่ยเทียบกับคนอื่นเทียบกับคู่แข่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดสินค้าและบริการของเรามีจุดแข็งเนี่ยก็อาจจะทำตลาดได้ง่ายขึ้นกว่าสินค้าของเราไปเหมือนกับของคนอื่นนะครับ ซึ่งยิ่งถ้าเราไม่ได้ เข้าตลาดก่อนเนี่ยก็เป็นไปได้ค่อนข้างยากอาจจะเสียเวลาไปโดย เปล่าประโยชน์ไม่คุ้มพูดง่ายๆคือไม่คุ้มกับเวลาที่เราเสียไปที่เราจะไปทำการตลาดของสินค้าตัวอื่นนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้เนี่ย สามารถใช้เวลาในการหาข้อมูลเดี๋ยวนี้ง่ายมาก คือทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณสามารถหาข้อมูลได้ภายใน 1 วันคุณก็จะรู้เบื้องต้นแล้วว่า สินค้ามันไปได้หรือไปไม่ได้นะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยสินค้ามันเทรนด์มันมาแล้วก็มันไปเร็ว นั้นเราต้องรู้ก่อนว่าสินค้าเราอยู่ใน life cycle ตรงไหนนะครับ สินค้าเรามันกำลังจะเอาไปหรือยัง อันนี้เราก็ต้องดูให้ครบถ้วนนะครับ ถ้าดูว่าสินค้าเราเนี่ย ผู้เล่นอย่างน้อยมีโอกาสค่อนข้างมากเราก็ต้องรีบทำรีบสร้างแบรนด์นะครับรีบเอาเข้าไปในตลาดนะครับแล้วก็จับกลุ่มลูกค้าให้ได้นะครับ อันนี้ ก็เป็นเรื่องที่เพื่อนผมจะต้องไปดูนะครับไปหาข้อมูลมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ กลับมาเรื่องเดิมเรื่องวิกฤตนะครับกับการขายเนี่ยมันจะต้อง คุณจะต้องปรับตัวยังไงในการขายในช่วงที่มีวิกฤตนี้บ้างนะครับ คุณจะต้องคุยในภาพที่มีวิกฤตนี้อยู่นะครับในความรู้สึกของทุกคนเนี่ยก็คือทุกคนกังวลหมดนะครับว่าวิกฤตเนี่ยจะกระทบกับเขานะครับลูกค้าของคุณก็เช่นเดียวกันนะครับว่า วิกฤตเนี่ยทุกคนก็เรียกว่ากังวล คราวนี้เนี่ยเวลาเราไปคุยกับลูกค้าเนี่ย เราจำเป็นจะต้อง มองบวกไว้ก่อนนะครับ คือเราเข้าใจว่ามันมีวิกฤตอยู่แต่ว่า เราจะต้องไปในฐานะที่เรามองบวกนะครับมีลูกค้าถามผมว่าลงทุนตอนนี้ดีไหมนะครับเพราะว่าผมขายพวกเครื่องจักรด้วยนะครับ Know how เทคโนโลยี Automation เครื่องจักร ก็บอกว่าวิกฤตเนี้ย มันไม่รู้จะอยู่นานอีกแค่ไหนนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราควรจะทำเนี่ยคือเราไม่ควรจะอยู่เฉยเพราะว่าวิกฤตวันหนึ่งก็จะผ่านไป สิ่งที่คุณลงทุนวันนี้เนี่ยหลังจากวิกฤตเนี่ยคุณสามารถที่จะก้าวไปได้เร็วกว่าคนอื่นเขาแน่นอนนะครับกว่าคนอื่นที่ยังไม่กล้าที่จะเดินหน้าต่อในการลงทุนในการพัฒนาตัวโรงงานพัฒนาการผลิตของเขานะครับ ก็เป็นเรื่องที่ลูกค้าเนี่ยก็ได้นำไปคิดนะครับว่าถ้าเกิดว่าเขาลงทุนตอนนี้แล้วก็อีก3เดือน5เดือนเนี่ยวิกฤตมันผ่านไปมันจะเป็นยังไงบ้างคือเราก็ให้เขามองในแง่ที่มันเป็นบวก เพราะฉะนั้นเรื่องแรกเนี่ยคือคุณต้องรู้ว่าวิกฤตตัวนี้มันมีผลกระทบต่อลูกค้าของคุณยังไงบ้างมีผลกระทบต่อทั้งชีวิตประจำวันของลูกค้าแล้วก็ธุรกิจของลูกค้ายังไงบ้างนะครับคุณต้องมองในมุมมองของลูกค้าต้องมองให้ออกก่อนนะครับคุณถึงจะตอบสนองต่อความต้องการหรือว่าการพูดคุยกับลูกค้าได้ถูกต้องนะครับไม่ใช่อะไรคือผมเห็นหลายๆคนคุยกับลูกค้าโดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบต่อของวิกฤตที่มันเกิดขึ้นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับก็อาจจะทำให้คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับมองไม่เห็นภาพนะครับว่า วิกฤตมันมีอยู่แล้วเวลาคุณนำเสนอเนี่ยคุณต้องนำเสนอโดยที่มีพื้นฐานของว่าทุกคนประสบ วิกฤตตัวนี้อยู่ทุกคนได้รับผลกระทบตัวนี้อยู่คุณจะทำยังไงให้สินค้าและบริการของคุณเนี่ยไปตอบสนองนะครับไปช่วยให้ลดความกังวลหรือว่าไปช่วยแก้ไขปัญหาในช่วงที่เขามีวิกฤตตัวนี้อยู่ได้นะครับเรื่องที่2นะครับคือว่า คุณควรจะนำเสนอลูกค้านะครับโดยที่ มองถึงผลประโยชน์ของเขาเป็นหลักนะครับมองถึงความต้องการมองถึงคุณค่าแล้วก็ของสินค้าและบริการของคุณที่จะให้กับลูกค้าได้เป็นหลักเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจความต้องการของเขานะครับเข้าใจว่าสินค้าและบริการของคุณจะไปช่วย กำจัดไปช่วยลดความกังวลหรือว่าไปช่วยลดปัญหาของลูกค้าได้ยังไงบ้างครับขอให้คุณโฟกัสไว้ตรงนั้นนะครับ เรื่องที่ไม่จำเป็นหรือเรื่องที่ไม่สำคัญตอนนี้เนี่ยขอให้คุณตัดออกไปก่อนนะสินค้าที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับลูกค้านะครับ ขอให้คุณอย่าเพิ่งไปโฟกัสอย่าเพิ่งไปลง detail นะครับก็สิ่งที่จำเป็นสำหรับวิกฤตครั้งนี้ของลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องโฟกัสตรงส่วนนี้ให้ดีนะครับอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องก็ยังไม่ต้องไปพูดถึงนะครับไม่ใช่ว่าคุณมีสินค้าอยู่10ตัวคุณอยากจะเสนอลูกค้าไป ทั้งหมด10ตัวเลยที่ซึ่ง 8-9 ตัวอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับลูกค้าเลยก็เป็นไปได้นะครับเรื่องถัดไปเรื่องที่3ก็คือว่าคุณจะต้องเข้าใจให้ลึกซึ้งนะครับถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับลูกค้านะครับโดยที่ คุณการที่เราจะเข้าใจลูกค้าได้เนี่ยคุณจะต้องถามคำถามที่ถูกต้องนะครับต้องให้ลูกค้าเป็นคนที่พูดถึงสิ่งที่เขาอยากได้สิ่งที่เขา expect เขาหวังจากเรานะครับการที่เรานำเสนอสินค้าอาจจะเป็นสินค้าที่ลูกค้ายังไม่รู้จักนะครับว่า มันจะไปช่วยอะไรเขาได้ สิ่งที่คุณจะทำได้คือคุณจะต้องศึกษาก่อนว่าวิกฤตนี้เกิดผลกระทบกับลูกค้ายังไงแล้วสินค้าเราเนี่ยจะไปช่วยเหลือตรงนั้นเขาได้ยังไงคุณถึงสามารถที่จะ บอกถึง คุณค่าของสินค้าและบริการคุณที่จะไปตอบสนองกับลูกค้าได้นะครับเพราะฉะนั้นการเริ่มด้วยการศึกษาการเข้าใจลูกค้า ก่อนเริ่มได้ตั้งแต่ก่อนที่คุณจะโทรไปหาลูกค้านะครับหรือว่าก่อนที่คุณจะคุยกับลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าบริษัทเขาได้รับผลกระทบยังไงเขาได้รับผลกระทบยังไงธุรกิจของเขาได้รับผลกระทบยังไงอยู่แล้วก็สินค้าบริการของเขาเนี่ยของคุณเนี่ยจะไปช่วยแก้ปัญหาช่วยให้ธุรกิจเขาดีขึ้นได้ยังไงบ้างนะครับสิ่งที่ผมเจอผิดพลาดก็คือว่าคุณพยายามที่จะนำเสนอสิ่งที่ มันไม่ได้ให้คุณค่าลูกค้ามันไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับลูกค้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณคะยั้นคะยอหรือว่าการที่คุณพุชคุณผลัก สินค้าบริการของคุณเนี่ยให้ลูกค้ายอมรับแล้วก็ซื้อในช่วงวิกฤตนี้เป็นเรื่องที่ยากมากเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคุณมี list มีรายชื่อของลูกค้าเก่าๆของคุณคุณลองกลับมาดูว่าอะไรที่คุณหรือว่าสินค้าบริการของคุณเนี่ยจะช่วยเหลือเขาได้บ้างนะครับยิ่งลูกค้าเก่าอาจจะคุยง่ายกว่านะครับว่าตอนนี้ คุณเข้าใจดีว่าเขามีปัญหาเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าลูกค้าทำธุรกิจอะไรอยู่แล้วก็อาจจะได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้างถ้าสินค้าใหม่ๆหรือสินค้าของคุณเนี่ยสามารถที่จะไปช่วยเหลือเขาได้นะครับหรือว่าคุณอาจจะทำเป็นโปรแกรมอะไรใหม่ๆหมายความว่าอาจจะเอาสินค้าหลายๆตัวของคุณเนี่ยมาผูกรวมกันบริการของคุณมาผูกรวมกันเพื่อที่จะช่วยเหลือลูกค้ากลุ่มหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นลูกค้าเก่าของคุณเนี่ย คุณสามารถที่จะนำเสนอพูดคุยได้ง่ายกว่าการที่จะ หาลูกค้าใหม่นะครับ การที่คุณกลับไปหาลูกค้าเก่าเนี่ยโดยที่คุณมีคุณค่าให้เขาเนี่ย ผมเชื่อว่าลูกค้ายังไงเขาก็อยากจะคุยกับคุณอยากจะได้คนที่มาช่วยเหลือเขาอยู่แล้วนะครับการนำเสนอของคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าให้คุณค่ากับทางลูกค้าได้จริงๆเนี่ยผมว่าลูกค้าก็พร้อมที่จะซื้ออยู่แน่นอนอยู่แล้วครับ แต่กลับกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณนำเสนอคุณเสนออะไรที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับลูกค้านะครับไม่มีความจำเป็นนะครับก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยยิ่งเกิดความไม่อยากคุยกับคุณเกิดความไม่เชื่อใจคุณนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ ตอนนี้คุณคิดว่าอะไรที่ ดีต่อลูกค้าเก่าของคุณ หรือว่าดีต่อลูกค้าใหม่ของคุณก็ตามเนี่ยขอให้คุณนำเสนอให้ตรงจุดนะครับ อย่าไปเสียเวลา อย่าไปอะไรที่ไม่เกี่ยวข้อง ยิ่งช่วงวิกฤตเนี่ยอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งลูกค้าจำเป็นสำหรับลูกค้าในขณะนี้คุณอย่าเพิ่งนำเสนอนะครับ มันจะเป็นการทำลายการขายของคุณซะมากกว่า